Sus เกม super sus นะครับผม เราก็ไปเริ่มเล่นกันเลยนะครับ โอเค รอแป๊บหนึ่งนะ เน็ตมันช้า
ชอบเปิดอยู่หน้าต่าง มันเปลืองไฟต้องค่ะ
โอเคแป๊บหนึ่งนะ แป๊บหนึ่งรอแป๊บหนึ่งนะ โอเค แดงด้วยกันรับ โอเค โอเคแป๊บนึงนะ เอาละครับ ตอนนี้เกมก็ได้เริ่มมาสักพักแล้ว ผมก็ได้ เล่นและเขมือบคนไปนะ ผมลืมอัดนะครับ โทษทีพอดีผมลืมอัด ผมลืมอัดนะครับโทษที
เฮ้ยหมออยู่ไหมคะหมอยังอยู่ไหม
เออ เดี๋ยวขอข้ามตอนคุยเสร็จเลยนะ
อยู่
วนวน แบบกันต่อ ติดสปีดวันไรเข้าไปวิ่งตาม ไป วิ่ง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  ขออย่าเจอ impostor เจอสอบ
เอ้า เรื่องเรียบร้อยโดน ฮะ เรียกมันนักผสม เพราะว่าผมมีผมสงสัยเกีย สงสัยน้ำตาล ผลน้ำตาลออกเชื่อเรา
โอ้น้ำตาลออก
เป็นคนจะรอด
แต่ตะกะยังอยู่ประเด็น จะไม่พูดอะไรมากนะ พูดมากเดี๋ยวเขาหาว่าเรา โอเคโหวตน้ำตาล
ที่เราน้ำตาลเป็นน้ำตาลเป็นที่เรา น้ำตาลเป็น ถ้าน้ำตาลเป็นถ้าในถ้าน้ำเงินถ้าในหมด เยี่ยม
ตอนนี้ ก็ นี่ ใครเขาน่าจะ ไปหาเหยื่อกันดีกว่า ดี อ้าวรอดเฉยเลย
อันนี้
โอ้ยจอมตะกะรอดวะ คัน